สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็กำลังประกอบรถยนต์นะครับ ยี่ห้ออีซูซุ 16 แรงม้านะครับ ช่างกำลังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างบนนะครับ มาทำว่าเขาประกอบอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นการติดตั้ง
ประกอบเครื่องไง
ประกอบเครื่องนะครับ อันนี้เป็นช่างนะครับ ช่างไฟกับช่างช่วงล่างนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งเฟืองอะไรสักอย่างประมาณนี้
ช่างดู
อันนั้นเป็นช่างดูนะครับ ฉาง
ช่างดูเฉย
อันนี้ไม่ทำอะไรนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ เขียวตั้งชื่อ
ตอนนี้พวกเราเป็นขมุนะครับ ขมุลาวนะครับ
นี่ตั้ง
คนรู้ไหมว่าขมุลาวเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โปรดติดตามพวกเราช่องต่อไปนะครับ
นี่เอาตั้งอย่างนี้
คลิปต่อไปนะครับ
นี่จังหวะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้ช่างนี่มันยังดูงงๆอยู่เนี่ย
แต่เมื่อไม่ตัวนี้แล้วมีสับนะ
ให้เรากำลังดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับ อันนี้เป็นสภาพทางนอกนะครับ อันนี้อะไรที่พวกเราวาง อะไรเป็นกุญแจนะครับ ยี่ห้อนะฮะ Isuzu D-Max นะครับ ให้เราดูนะฮะ ช่างต้น ไม่ใช่ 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 ดูทำไปแล้วช่างเนี่ยมันงงนะฮะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเสร็จไหม
สัญลักษณ์ตัวบี
นะครับ ตรงฝาครอบหน้าเครื่องนะครับ
กำลังดูว่าตรงฝาขอบ
ของมันนะครับ นี่ แบบนี้ติดแน่นอนครับผม มานะครับ
จุด
ดูเฟืองหลังเพลาลิ้นนะครับ มาร์กง่ายๆนะครับ มีแค่สองจุดนะครับ จุดอื่นไม่ต้องไปดูนะครับ ดูแค่สองจุดนี้ ตัว B นะครับ จะตรงกับขอบนะครับ
มือนะ
ตำแหน่งให้ตรงกับขอบเท่านั้น
คุณจะว่าเกียร์ ชื่อจะว่าเกียร์นะ
ให้ครั้งที่ตรง
ฝากติดตามเราช่องต่อไปนะครับ เราก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ โปรดกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเรากำลังทำเกี่ยวกับช่อง ทำกับรถนะครับ เป็นความรู้นะครับ
ตั้งมาร์กนะครับ รถอีซูซุ CHK1 นะครับ รถบรรทุกนะครับ NPR นะครับ อันนี้เราเปิดฝาสูบออกมาแล้วปิดฝาสูบเข้าไป
360 มาเลย
นี่ ดูเฟืองหลังเพลาลิ้นนะครับ มาร์กง่ายๆนะครับ มีแค่สองจุดนะครับ จุดอื่นไม่ต้องไปดูนะครับ
แต่กี้ก็
แค่สองจุดนี้ ตัว B นะครับ จะตรง
ตอนนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เราก็จะประกอบต่อไปนะครับ แล้วติดตามต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ